สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมในเมื่อหลายคนขอเข้ามาว่าเล่นใหม่ให้ดูหน่อยครับผมว่าเล่นตอนนี้มันเล่นง่ายหรือเปล่านะครับผมก็ด้วยที่มันมีของแจกแล้วก็ทั้งกิจกรรม Happy Day ตรงนี้นะครับผมแถม คลิปนี้ผมจะรวมร้านค้านะครับผมช็อป Happy Day ให้ทุกคนแบบ ดูไปด้วยเลยนะครับผมว่าของที่มันคุ้มในนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับก็สมัครใหม่ตอนนี้โค้ดผมจะแปะให้ข้างล่างนะครับผมเติมเรียบร้อยก็สังเกตตรงคำว่า gift code ข้างล่างครับมันจะเป็นชื่อของโค้ดที่ผมเติมอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบที่ผมเติมกับที่ข้างล่างที่ผมแปะให้นะครับโค้ดอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับผมของรางวัลในเกมก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็ที่สำคัญ เรายังได้ของรางวัลจากกิจกรรมแฟนเพจที่ครบ 40,000 ด้วยนะครับผมแค่นี้แค่เรารับอันนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับผมก็รับทั้งหมดได้เลยหลังจากที่เป็นแบบใครที่สมัครเล่นเข้ามาแล้วเติมโค้ดไม่ได้หรือยังไม่ได้รับแบบของรางวัลที่เป็นของแฟนเพจนี้นะครับผมให้ออกเข้าเกมใหม่นะครับก็คือออกจากระบบก็ได้หรือแท็บเกมปิดไปเลยแล้วเปิดเข้ามาใหม่นะครับถึงจะได้นะก็อย่าเพิ่งสงสัยกันว่าเฮ้ยพี่ทำไมของผมไม่ได้มันไม่ได้จริงนี่หว่าก็ต้องออกเข้าเกมใหม่นะครับถึงจะได้ของรางวัลอันนี้ถ้าสมัครแล้วเล่นต่อจะไม่ได้นะครับต้องออกเข้าเกมก่อนก็ รับของรางวัลปุ๊บเพชรผมได้แค่ 1,500 ก่อนอื่นนั้นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนตีบอสก่อนเลยเพราะว่ามันแจกมา100อันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนด้วยนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสออกถังตั้ง5ถังนะครับผมใครดวงดีก็ได้ถังเยอะใครดวงไม่ดีก็ได้ถังน้อยครับแต่ไม่เป็นไรก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะครับผมหลายคนที่ทำแบบตามผมนี้ก็จะได้ประมาณเหมือนผมที่ทำนะครับผมก็มันจะได้เพชรอยู่แล้วชัวร์ๆคือ 2,900 นะครับผมทำยังไงก็ได้ให้มันแบบหมุนเพชรวนเวียนใช้จ่ายเพชรให้ได้เยอะที่สุดถ้าไม่ถึง 2,500 ให้เราไปสุ่มนะครับเพราะว่าเรามีถังนี่40แล้วการสุ่มถังก็จะได้รับแต้มตีบอสไปตีบอสก็ได้เหมือนเดิมครับแต่ผมสุ่มแล้วผมแนะนำเลยครับผมของ 2,500 แต้มเนี่ย 2,500 เพชรได้10กล่องครับได้ของตีบอสด้วยครับผมกล่องนี้อีก10ซึ่งแน่นอนว่าคุ้มค่ามากๆครับซื้อเลยมาดูว่ารหัสใหม่ผมจะโหดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอพาทุกคนตามหาถังก่อนเปิดอันนี้ก่อนเลยครับ โหนี่แค่นี้ก็มีตัวละครแบบเปิดเอาตัวละครระดับ S มาใช้ได้นะครับผม10อันผมไม่พ้น10 20กับ30เรียบร้อยแม่นเป๊ะครับไม่เคยได้เกินนี้ครับผมแม่งเกินไประบบ ไม่ว่าจะเป็นรหัสหลักรหัสไก่ผมแม่งไม่เคยได้เกินเลยก็เรามาตีหมุนอย่างนี้ครับเพื่อที่จะเอาเพชรไปซื้อกล่องเพราะว่าการตีนี้ก็ได้ทั้งแก้วได้ทั้งไอตัวของถังนะครับผมการได้แก้วกับถังก็ไปสุ่มหาตัวละครแล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมให้ไปเลยระหว่างที่ตีบอสจะได้ไม่เสียเวลานะครับการที่เราแบบอยากเล่นใหม่นี้อยากได้ตัวละครตัวไหนเราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเน้นไปทางตีคนหรือว่าทางตีบอสถ้าไปทางตีคนผมแนะนำสุ่มหาที่เป็นโดฟามิงโก เพราะว่าโดฟาร์มมันจะเล่นในระยะยาวได้มันตีคนดีโดดเด่นนะครับถ้าอยากเน้นตีบอสด้วยต้องสุ่มบาร์ที่เป็นรูปหมัดครับจะเป็นซาโบนะครับผมก็ได้เป็นพวกซันจิก็ได้ใช้งานได้นะครับผมเอสก็มาตีบอสได้เหมือนกันครับผมยังไงก็ลองคิดดูว่าทุกคนอยากได้รหัสไหนหรือถ้าสมัครเล่นแล้วมันสุ่มแล้วมันเกลือก็สมัคร refresh ใหม่หมุนเรื่อยๆได้นะครับผมย้ำว่าแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นวันที่ผมลงคลิปนะครับผมวันนี้มันวันที่เท่าไหร่วะทุกคน ผมขอดูวันที่ก่อน วันนี้วันที่ 6 สิงหานะครับผมแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือหลังจากนี้จะไม่มีแล้วนะครับผมร้านค้านี้ Shop Happy Day คือถ้าไม่มีร้านเนี่ยเราจะลำบากหน่อยแต่ถ้าถามว่าหมุนได้ไหมมันก็หมุนได้ครับมันจะเหลือร้านค้าที่เป็น One Piece Box Set นี้นะครับผมก็มีกล่องนี้ให้เราหมุนเพชรเหมือนกันแต่จะลำบากมีโอกาสขาดทุนครับ ถ้าแบบโชคดีก็ได้แต่ว่าสำหรับวันนี้มันมีนี่ร้านค้านี้มารองรับเราเลยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆครับทุกคน อันนี้ก็ไป เรียบร้อยไม่เคยจะเกินหรอกก็ตามเกมมันไปครับ 20-30 อย่างน้อยก็ทำให้เราแบบ เล่นใหม่นี้ก็ผม confirm ให้เลยครับผมประมาณ300ถังใน1วันได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้300ถังคือยังไงก็ได้ครับทุกคน300ถังนี้ผมให้จัดไปเลยและก็แต่เราจะไปติดตรงอัพ11ดาวไม่ได้นะครับมันต้องรอเวลาแต่ว่าถ้าใครอยากอัพได้อะต้องมีตัวละคร10ดาว6ตัวมั้งนะผมจำไม่ผิดถ้าถามว่ายากไหมผมว่าไม่ยากนะ6ตัวเหมือนมันจะนับหุ่นด้วยนะครับผมก็คือหุ่นทหารน่ะ เราสามารถแลกได้นะครับหุ่นทหารแต่ว่า ผมยังไม่ค่อยแนะนำอยากให้เอาแต้มบอลนี้ไปแลกหุ่นทหารสักเท่าไหร่เพราะว่าการที่เราเล่นใหม่นั้นก็แลกเป็นตัวละคร6ดาวดีกว่าเพราะว่า6ดาวมันก็ยังจะหายากอยู่สำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับ แม่งรอบนี้ผมไม่ได้ถังเลยครับทุกคน นี่มาแล้ว5ไว้เพิ่งจะพูดถึง มาอีกไหมโหได้แก้วผมอย่างเยอะแล้วมั้งเนี่ยก็โอเครอบนี้ซื้อได้อีก2เลย นี่เท่านั้นยังไม่พอครับแพ็คที่คุ้มมากๆนะครับผมแนะนำเป็นแพ็คตีบอสนี้แล้วก็แพ็คที่เป็นซื้อถังนะครับผมก็คือ 1,000 ได้10ถังครับทุกคนซื้อไปเลยนะ5ครั้งได้50ถังครับคือแบบ คุ้มอะครับผมยังไงเราก็แบบคุ้มที่แบบไม่เคยจะคุ้มมาก่อนตั้งแต่เกมเปิดครับนี่ขนาดผมเกลือที่สุดเท่าที่จะเคยเกลือได้นะครับอันนี้ผมเปิดได้แค่20กับ30นะทุกคนก็อาจจะดวงดีกว่าผมครับหลายคนก็อาจจะเปิดได้เฮ้ยมีฟุกได้100 200หรืออาจจะไปออก 1,000 หรือ 2,000 ครับถามว่ามีคนเคยได้ไหมมันมีคนเคยได้นะครับผมแต่ผมไม่เคยหรอกแม่งเอา20 30นี่แหละไม่ว่าจะเป็นตัวไก่ตัวอะไรครับผมจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดครับ ก็เมื่อกี้ผมตัดมาตอนตีเสร็จแล้วกันนะครับผมเพชรผมเป็น 9,600 นะครับทุกคนกล่องนี้มันมีเพชรเปล่าวะกล่องนี้ไม่มีเพชรครับแต่มีโอกาสได้รับถังครับผมเปิดเลย มาไหมถังอะแม่งไม่มาก็แม่งแก้วอย่างเยอะครับดูแก้วเราเท่าไหร่ละ500แล้วนะครับผมแค่นี้เราก็ได้แบบแพ็คเกี่ยวเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับก็ดูตอนนี้ผมมี113ถัง113ถังบวกกับเพชรผมมีอยู่ตอนนี้ 9,600 เดี๋ยวผมขอรับจากกิจกรรมใช้เพชรนี่แค่นี้เราก็ดูเรามีถังครับ132เอ้ย131สิ131ถังแล้วนะครับทุกคนเราก็สามารถที่จะมาซื้อของรางวัลต่อได้ครับเดี๋ยวสำหรับ10ถังนี้เราค่อยซื้อตอนทีหลังละกันเราต้องเอาเพชรไปซื้อกล่องตีบอสต่อนะครับผมนี่ คือมีเพชรเท่าไหร่เราใส่ตรงนี้ให้หมดก่อนครับแล้วเราค่อยเป็นแบบเอาเพชรมาใช้จ่ายทีหลังนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดให้ทุกคนดูแล้วก็จะตัดตอนสุ่มเสร็จมาเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับแม่งดู20กับ30ครับ เกินไป โอเคครับ270อ๋อ270ก็งั้นตีไปเลยครับผมจะได้ลุ้นกับผมไปด้วยว่าผมจะได้ถังเพิ่มไหมแม่ง หลังๆผมนี่แบบดวงไม่ดีครับ5ถังไม่ออกเลยนี่ไง ต้องมาดิครับเฮ้ยมา2ติดครับทุกคน มาอีกไหมพี่3ครั้งติด มาอีกไหมก็คือถ้าเราแบบสุ่มตรงเนี้ยออกถัง10ครั้งเราก็ได้แล้ว50ถังครับคือเล่นใหม่อ่ะผมตีให้เลย300ถังครับผมดีไม่ดีดวงดีหน่อย450ถังครับได้สุ่มหาตัวละคร3รอบแน่นอนครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าลูฟี่10ดาวก็น่าจะได้ครับถ้าดวงดีหน่อยก็โดฟามิงโก้10ดาวด้วยหรือใครที่สุ่มหาซาโบก็ซาโบ10ดาวเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะแหมแจกเยอะมากๆครับสำหรับสัปดาห์นี้ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับทุกคน นี่เหมือนเพชรเราจะแบบไม่ไหวแล้วนะครับเราเปิดได้แค่20 20กับ30เฮ้ย100โอ้โห ฝนจะตกปะเนี่ยได้100เนี่ย โอ้โหเปิดมา100วันพันปีฟุก100เฉยก็โอเคจะได้ต่อทุนหน่อยก็หลายคนอาจจะดวงดีกว่าผมนะครับอันนี้ผมแบบเกลือมากเลย นี่ แม่งจริงๆเราต้องไปสุ่มแก้วด้วยนะแต่ว่าผมจะไม่สุ่มนะครับผมจะขอสรุปตรงแก้วแล้วก็ตีให้รวมๆทุกคนดูเลยเพราะว่าถ้าเราไปสุ่มแก้วแน่นอนว่า ยืดยาวกว่านี้ครับผม ซึ่งผมจะสรุปให้เลยละกันสำหรับการสุ่มแก้วนะครับผมว่ามันจะได้อะไรเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นการหาถังให้ทุกคนดูอย่างเดียวแล้วกันเนาะแล้วก็จะรู้กันครับผมว่าทั้งหมดผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ไหนผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะครับผมบอกได้เลยว่าเล่นใหม่นี่ก็ สบายสุดๆครับอันนี้เรายังไม่ได้ไปเล่นกิจกรรม Happy Day นะเรายังมากดกิจกรรมตีบอสกันอยู่เลยนะครับผมซึ่งเสียเวลามากๆครับ เหมือนเราจะหมุนไม่ทันแล้วนะครับทุกคนถ้าหมุนไม่ไหวอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันขาดทุนครับผมได้แค่20กับ30ถ้ามันเริ่มไม่ไหวทุกคนไปกดสุ่มถังเลยนะครับเพราะว่าการสุ่มถังจะได้แต้มตีบอสกลับมานะครับค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน นี่ใส่ไปให้หมดครับ ผมจะไปสุ่มถังเลยนะเพราะว่าเราจะได้แบบมาลุ้นกันครับผมนี่เราเป็นการสรุปตอนท้ายก็ได้ผมจะเอาเป็นตัวของ The Flamingo แล้วกันทุกคนเพราะว่า The Farm มันเน้นตีคนเฮ้ยหรือผมจะเอาเป็นผมสุ่มหาซาโบก็ได้เพราะว่าเราจะได้เน้นตีบอสนะครับผมได้ซันจิก็ตีบอสได้ได้เอสก็ตีได้ครับผมจะเน้นตีบอสก่อนเพราะว่าการที่เราเล่นใหม่นะครับแน่นอนว่ากิลมันต้องเป็นกิลใหม่เราจะได้ช่วยกันตีบอสกิลข้ามไปเร็วๆนะครับผมแนะนำสายอะไรผมหาซาโบก่อนครับหรือใครจะเอาโดฟาก็ได้นะนี่เอสมาผมก็ ตีบอสสบายครับผม2 3ครับผมไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะลูฟี่นี้ก็ไม่มีวี่แววเลยครับ4 5 5 S 2ตัวเฉยอะครับเกินไป ตัวไม่อยากให้มานี้มา S มันไม่ได้แถมนะทุกคนถ้าได้เป็นซาโบนี้ก็มันจะแถมไงถ้าได้เป็นซาโบ1แถม1ให้ผมนี่ก็สุดๆเลยนะ นี่มาแล้วครับ1แถม1ตอนนี้เราได้2ตัวแล้วนะ ขออีก1แถม1หน่อยจะได้เป็น4อะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งหมด5ตัวถึงจะขึ้น10ดาว10ดาวก็พลังโจมตีเยอะแล้วนะครับผมเฮ้ยฟูจิออกทุกตัวเลยปะเนี่ยเหลือซันจิครับ1ไม่มาอีกสักตัวหนึ่งเหรอซาโบเอ๋ย ไม่มาขอโดฟาหน่อยอีกตัวหนึ่งเฮ้ยทาฟก้ารอไว้ ปั๊บไม่ได้ครับไม่เป็นไรก็เราสุ่ม100ผมสุ่ม150แล้วเนาะผมก็มารับตรงนี้ครับ ผมก็จะได้นี่แต้มตีบอสมาเพิ่มนะครับผม โอเคแค่นี้ผมก็สามารถที่จะไปตีแล้วก็หมุนเวียนได้นะครับเราหมุนอย่างนี้เรื่อยๆนี่ไม่รู้ว่าจะถึง 4,000 หรือเปล่าครับรอบนี้3ถึง4ถึง4ไม่ถึงว่ะกดได้อีก2ครั้ง ปั๊บไม่เป็นไรครับมาลุ้นหัวหมูกัน ผม45ครั้งขอหน่อยนะผมไม่สุ่มอันสุดท้ายอย่างเดียวนะครับทุกคนขอถังหน่อยไอ้จิ๊กซอว์แม่งอย่างเกลือก็ถึงแม้จะได้จิ๊กซอว์สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ จะได้เป็นแบบไอเทมมาใส่จะได้แบบโหดเร็วขึ้นด้วยนะครับผม จัดอีกแค่2แพ็คเท่านั้นครับเราจะได้ไปสรุปกันแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ30 30แม่งโคตรจะเกลือเลย ออกแต่แก้วรอบนี้โอ้โห เจ๋งว่ะทุกคน กิจกรรมใช้เพชร 30,000 เราต้องมาอีกครับดูนี่เราก็ได้โดฟาแล้วนะครับเพิ่มมาอีก30ถังนะครับผมเกินไป ดูเล่นใหม่ครับโอ้โห อันนี้ผมแบบ ไม่น่าจะมีใครที่เป็นแบบเกลือของผมเลยนะผมคิดว่านะครับผมหลายคนก็ต้องดวงดีกว่านี้แล้วแหละสำหรับผมก็น่าจะแบบโห สวยสุดๆครับทุกคน นี่ แล้วก็ไปซื้อถังได้นะครับทีนี้พอเราซื้อแต้มตีบอสเสร็จนะให้ทุกคนกลับมาดูที่อันนี้ เป็นของสำหรับเซิร์ฟใหม่นะครับผมก็คือมันจะสามารถซื้อได้แบบ 5,000 เพชร 40 ถังถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละครับผมแต่เราค่อยซื้อตอนหลังๆก็ได้เน้นกิจกรรมร้านนี้ให้หมดก่อนครับอันนี้เนี่ยใส่ให้หมดนะครับผมเพชรเราก็แบบ เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วมันคุ้มที่สุดครับการสุ่มแก้วอะครับทุกคนดูมันสูงสุด400แก้วเนาะแล้วก็จะได้แพ็คเขียวรวมมา150นะครับผมแพ็คส้ม100แล้วก็มีถังแล้วก็มีแต้มตีบอสด้วยนะครับผมแต้มตีบอสนี้จะได้20 40 50 60 70ได้100อะครับผมก็คือได้เพชรมาอีก 1,400 แต่ว่าเราจะไม่สุ่มนะครับเยอะมากเลย700เกือบได้2รอบครับได้ลุ้นแพ็คเขียวแล้วก็แพ็คส้มในนั้นอีกนะครับทุกคนก็ถือว่าเยอะมากๆดูถังผม130ถังแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งเราสามารถที่จะสุ่มแล้วก็ไปตีได้หมุนเวียนได้นะครับแล้วก็มันยังมีของรางวัลแบบให้เราแลกในนี้ได้อีกนะครับผม นี่แน่นอนว่าตรงนี้เราก็สามารถแลกถังได้เยอะแยะครับผม อันนี้ผมก็แลกได้อีกแล้วนะถ้าเล่นใหม่นะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมสุ่มไปผมก็แลกกลับมาได้ครับผมเราจะเป็นการหมุนเวียนอย่างนี้แล้วก็ไปสุ่มอีกอันนี้อย่างนี้นะครับผมดูแค่นี้ผมก็ได้164ถังแล้วสามารถซื้อได้อีกสุ่มไปได้อีกแล้วก็เอาไปแลกได้อีกไปลุ้นถังครับผม confirm ให้เลยชัวร์ๆครับผมเล่นใหม่ได้แน่นอน450ถังภายใน1วันแรกนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นการดองรวม450ไม่ได้นะคือเรามีถังเราก็ต้องสุ่มเลยนะครับผมเพราะว่าการที่เราสุ่มก็จะได้แต้มตีบอสได้ของรางวัลมาแลกถังเพิ่มตรงนี้นะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูครับผมติดยังไงก็สามารถมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้ครับ ตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วทั้งหมด2รอบนะครับก็คือ300กับ20 320บวกกับถังที่เหลืออยู่ตอนนี้คือเป็น90 400กว่าถังแล้วนะครับทุกคนอันนี้ผมยังหมุนไม่หมดนะทุกคนก็ลองเอาไปหมุนกันต่อครับยังเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเรายังได้แต้มไอ้นี่มาแลก เป็นการแบบ แลกแต้มตีบอสมาเพชรเพิ่มด้วยนะนี่ อย่าลืมนะครับตรงนี้ ผมบอกก็เลย ผมลืมเห็นตรงนี้นี่หว่าก็โอเคครับตอนแรกผมลืมตรงนี้ไปเลยมีตรงนี้ด้วยแต่ว่าแต้มนี้เราจะหายากเพราะว่าเรายังไม่ VP 3แต่ไม่เป็นไรครับผมให้เลยวันแรก600ถังครับใครไม่ได้ก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับส่วนตัวผมให้ 1 วัน 600 ถังนะครับผมหาให้ได้นะครับถ้าไม่ได้โดฟาสมัครรหัสใหม่ครับผมจนกว่าเราจะสุ่มดวงดีได้โดฟามิโก้เนาะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นข้อมูลเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับใครหลายๆคนได้ครับใครที่ดูแล้วชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เวลาที่มีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้มีเทคนิคต่างๆมีโค้ดใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ